ทำท่าลิงอุ้มมะพร้าวสิ
ฮะ บ่ข่อยเก็บไปเบิดเอาโลด แขนก็ยกมาคืนเนืด ยกไปก็ไปใส่บาตรบ่ได้
ติดคาง
เออมันเก็บเห็นแล้วล่ะก็เอาไปกิน
เนื้อ
เห็นแล้วล่ะ
เนื้อ เนื้อติดคาง ติดคางเลยเนี่ย เนี่ยมะพร้าว เนี่ย
ดังเออ ฉีดบักแห้งหนึ่งเว้ยยังเจ็บ
เนี่ยมะพร้าวติดคางเลย หวานไหมยาย ช็อตนี้ได้คลิป
จนดังเออ
มาได้หัวอะไรยะหน่อยบัดเนี่ยคลิปเนี่ย
จนดังเอิกโลดเว้ยมันสีแท่งหลาย
ดังบุกออกมาโลดเว้ยเนาะ กินให้หมดดิ
โอ้ยใครจะไปหากินเบิดเนาะมันก็อิ่มตัว
ว้าย เอาถือไว้บัดเนี่ย เดี๋ยวค่อยจะผ่า
เอา
อันนี้ยายจะกินได้อยู่เด้เนี่ยอ่อนๆอยู่เด้เนี่ยอ่อนไหมหรือจีแข็ง
โอ้ย
แข็งคือเก่าเหรอยาย
บ่
เอออันนี้ยายกินได้
ได้เออ
เออกินโลดมันเนี่ย ขูดเอาหมองอ่อนๆมัน <laughs> แขวบ่มียัดแหม่พี่น้อง
<laughs> เนี่ยกิน
อืม